ยังคงเป็นประเด็นที่หลายๆคนติดตามอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เพจดังออกมาเมาส์ว่ามีคู่รักหน้าเฉี่ยวกับหนุ่มมาดเท่ส่อแววเลิกกันด้านชาวเน็ตต่างพากันโยงไปที่คู่ของนางเอกสาวปรางและหวานใจโต้งทูพีที่ฝ่ายชายนั้นเพิ่งจะขอแต่งงานไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แถมชาวเน็ตยังสังเกตเห็นว่าที่นิ้วนางข้างซ้ายของปรางไม่ได้สวมแหวนแทนใจที่หนุ่มโต้งให้แล้วอีกด้วยล่าสุดชาวเน็ตเริ่มมีการขุดภาพของสาวสวยคนหนึ่งชื่อโดนัทวัย สิบเก้า ปีโดยสงสัยกันว่าใช่สาวคนใหม่ที่โต้งคุยอยู่หรือไม่ภายหลังทราบข้อมูลว่าน้องโดนัทคือแรปเปอร์หน้าใหม่ที่หนุ่มโต้งโปรโมทให้เท่านั้น และในเวลาต่อมาเพจดังต้นเรื่องได้ออกมาโพสต์อีกครั้งด้วยข้อความว่าข่าวที่ออกมาไม่จริงเพราะผู้ชายไม่ใช่คนเจ้าชู้จ้าอย่าโยงไม่มีมือที่สามโอเคเนาะ